Morning Morning ค่ะทุกคน เราจะ Morning ด้วยกันทุกเช้านะคะ วันนี้เนี่ยเพนตื่นมาก็ไม่ค่อยปวดเนื้อปวดตัวแล้วนะ นี่ก็แบบเป็นหน้าที่ตื่นนอนใหม่ๆเลย เสียงมันก็จะแบบ แบบเนี้ยนะคะ ช่วงนี้อากาศบ้านเพนหนาวนะทุกคน เย็นๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวก็จะไปออกกำลังกายแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงนะคะ เก้าโมงครึ่งอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ ไปออกกำลังกายกันดีกว่า ฮึบ
แพนไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังแบบนี้มานานพอสมควรแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยพอแพนได้กลับมาออกแล้ว แพนรู้สึกว่าความรู้สึกเก่าๆของแพนเนี่ยมันกลับมาแฮะ เหมือนตอนที่แพนออกกำลังกายเมื่อก่อน แพนออกทุกวันจนรู้สึกชิน รู้สึกติดการออกกำลังกายมาก พอมันไม่ได้ออกมาสักพักแล้วเนี่ย แพนก็ลืมความรู้สึกชอบการออกกำลังกายแบบนั้นไปนะ กลายเป็นแบบเฮ้ยต้องบังคับตัวเองมาออกกำลังกายบ้าง ทำให้รู้สึกแบบเหมือนอยากให้มันผ่านๆไปอะแต่วันนี้อยู่ๆความรู้สึกเก่าๆมันก็กลับมาแล้วนะคะทุกคน ความรู้สึกที่ทำให้แพนเนี่ยชอบการออกกำลังกาย คือแพนเนี่ยจะชอบทำให้เหงื่อมันออก หลังจากเหงื่อออกเนี่ยเราจะรู้สึกสบายตัวมากๆ และแพนก็ชอบที่จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายด้วยการเล่นโยคะนะคะ แพนเล่นของ Boho Beautiful นะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยคือมันรู้สึกสงบมากๆค่ะทุกคน แพนนอนแล้วไม่คิดอะไรเลยนะ มันล่องลอยดูท้องฟ้าไปฟังเสียงลมหายใจนะ การออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยในเรื่องของจิตใจได้ดีมาก ใครที่ยังฝืนตัวเองในการออกกำลังกายเนี่ยคงจะต้องแบบลองฝืนมันไปอีกสักพักนึง เพื่อหาแนวทางการออกกำลังกายของตัวเองนะคะ แล้วจะเจอความสุขแบบที่เพนว่านะ
ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะทุกคน เหงื่อแตกเหงื่อแตน เดี๋ยวเราลงไปทำอาหารกันนะคะ เมื่อวานนะคะ แพนนี่ไปดูวาไรตี้เกาหลีค่ะทุกคน แล้วคือเขาทำแพนเค้กน่ากินมาก มื้อแรกของวันนี้นะคะ แพนก็เลยจะทำแพนเค้กนะ เป็นแพนเค้กนี่เลยนะคะ บลูเบอรี่ เพราะว่าบลูเบอรี่แพนเยอะมากๆ ก็เลยจะเอาออกมาทำก่อนนะ แล้วนี่ก็จะมีอันนี้นะคะ ผงโปรตีน โอ๊ต ไข่ แล้วก็นมอัลมอนด์ จริงๆเนี่ย หลักๆก็เท่านี้นะคะ อันนี้คือ optional นะ ผงฟู แล้วก็เกลือ สารให้ความหวานแพนใช้เป็นน้ำผึ้งนะ โอเคค่ะ เราไปทำกันเลย หนึ่งทับสี่ครับโอ๊ต
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.
เราก็จะใส่บลูเบอรี่
You got me stuck on the thought of you.
เข้าไป นะคะ
You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind.
อร่อยนะคะทุกคน มันรู้สึกแบบสดชื่นนะ แต่ว่ามันจะแบบทำยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแพนเนี่ยใส่เม็ดเบอร์รี่เข้าไปใช่ไหม แล้วแบบผิวมันไม่สม่ำเสมอกันนะคะ อืม แต่อร่อยใช้ได้เลย แพน top ด้วยกรีกโยเกิร์ตทางด้านบนนะ ใครที่มีกรีกโยเกิร์ตเนี่ยก็ใส่เข้าไปด้วยนะ อร่อยมาก แพนเค้กที่แพนทำวันนี้นะคะ มีโปรตีนนะ มีแบบ carb แบบวิตามินต่างๆจากเบอร์รี่นะคะ ครบ ผักกาดขาวแพนก็จะเอาไปลวกเหมือนเดิมนะ โอ้
I don't usually cry at all, but why is it always close? Ranging from a movie scene to made up people in my dreams. The last time, if I recall, there's a feeling of being alone. I don't know if where I'm going isn't far, but in case I go, no need to be stressed. Gotta take it home, it's there. I really miss the shade of blue. Mm-hmm. Just take it slow. I wait to find love, better hear the call again. For now I will feel the ocean view. And I pray that it won't be over soon. Oh my, I miss the sun. Just wait, it won't be too long till we arrive the coming day. Please ignore my restless face, cause it's Hard to keep it all together ever since we left. I guess it just makes
แล้วแพนก็ชงโปรตีนทานด้วยนะคะ นี่ มันหิวอะทุกคน นี่นะคะ มื้อเย็นของแพนนี่ ก็จะมีเต้าหู้ มีแบบเห็ดนะคะ แล้วก็มีอันนี้ที่เราทำกันทั้งหมดนะ อืม อร่อยฟิน หวานของข้าวโพดมากๆเลยนะคะทุกคน อร่อย เห็ดน้ำมันหอย พรุ่งนี้อย่าลืมเข้ามาดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สีท้องฟ้าพระอาทิตย์ตกสวยมากค่ะทุกคน ดูนะฉันชอบมากสีตรงนี้อ่ะ อืม